ครับ สวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์ครับ อันนี้ให้ดูเคสที่หน้าอกค่อนข้างใหญ่แล้วก็ผิวเสียเลยครับ ผิวคนนี้คือแตกยืดออกเลยนะไม่ไม่มีการหดตัวครับ อันนี้เราผ่าแผลปานนมให้ดูนะผ่าแผลปานนมได้นะครับเคสนี้ที่สี่เดือนละ นะคงที่แล้วเห็นไหม อันนี้เป็นแนวกล้ามเลยนะครับ เข้ากล้ามอันนี้เป็นรอยที่โครงครับ ให้ดูผิวตรงนี้เห็นไหมจะมีรอย ย่นๆที่มันไม่หดตัวนะครับเนี่ยพวกนี้ผิวแตกหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปกติเขา
แต่ออกมาสวยอยู่นะคะหมอ
ข้างข้างนี้ก็ อ่าอันนี้ใช้ได้อยู่ ดูแลตัวเองดีด้วยเนี่ยพวกนี้
ดีกว่าแผลยาวค่ะ หมอแบบเนี้ยค่ะ ออกออกแบบเล่นกล้ามหนัก
ได้เลยถ้าเล่นกล้ามหนักปุ๊บมันจะขึ้นมันจะขึ้นมา
ๆค่ะ
ตัวรอยที่โครงพวกนี้มันจะหาย เดี๋ยวจะไม่เห็นรอยที่โครงแล้ว ก็จะมีกล้ามขึ้น
ของคนไข้สี่เดือนใช่ไหมคะหมอ
สี่เดือนสี่เดือน
อันนี้คือคงที่หมดแล้วใช่ไหมคะ
คงที่ละนี่คือว่าคงที่เร็วอยู่แต่ละคนคงที่ไม่เท่ากันนี้แผลขาวแล้วรอยที่หายไปเลย
เหลือแค่ลดขนาดหัวนมถูกไหมคะ
ใช่แต่ลดขนาดนมแล้วก็เล่นกล้ามปุ๊บมันจะได้แนวแนวขึ้นเนาะอย่างที่บอกเห็นให้ดูว่าผิวที่แทบจะไม่หดตัวอย่างเงี้ยผิวผิวที่เสียไป
อันนี้หมอตู่ก็ผ่าเทคนิคปกติเลยไม่มีถุงระบายเลือดอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่เทคนิคฝันนมได้ไม่
แล้วก็ไม่มีถุงเดรน อันนี้ไม่ได้มีรอยเจาะเพิ่มถึงแม้กระทั่งแบบ
ไม่ไม่ เราอยู่นี่เลยเนี่ยสุดท้ายมันก็กลืนไปกับแผล
โอเคค่ะหมอฝากถึงน้องๆที่ที่อยากทำการผ่าตัดแต่มีหน้าอกใหญ่ค่อนข้างคล้อยไม่กระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสไหมคะ บางคนกลัวแผลยาว
อ๋อมีมีได้มีจริงๆมันทำได้กันหมดแหละแต่ว่ามันต้องมีวิธีขั้นตอนที่ยุ่งยากในในแต่ละคนสมมติว่ายิ่งคอยเยอะเนี่ยขั้นตอนมันจะยุ่งยากยุ่งยากขึ้น
แล้วก็คนไข้สงสัยค่ะ สมมติว่าเปรียบเทียบระหว่างแผลเล็กกับแผลยาวเนี่ยพักฟื้นก็ไม่ได้ต่างกันไหมคะหมอ
ไม่ต่างกันไม่ต่าง
แบบเขากลัวว่าถ้าแผลยาวนี่จะเจ็บกว่าเดินไม่ได้
เท่ากันเท่ากันเลยความเจ็บเท่ากับแผลเล็กๆนี่เลย
อ๋อได้เหมือนกันหมดเลย
ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าแผลยาวเนี่ย มันต้องดูแลแผลเป็นนานหน่อย การการคงที่ของแผลยากยากกว่าแผลเล็ก
ค่ะหมอบอกน้องๆได้ไหมคะว่าสนใจอยากปรึกษามาพบหมอตู่ได้ที่ไหนวันไหนบ้างคะ
ได้ครับมาที่ปิยเวชได้เลยนะครับชั้นสี่นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ